You thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแสบตาพี่น้องจ้องโทรศัพท์แล้วก็แสบตาแสบตาแสบตาสวัสดีค่ะ19ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง19ล้านดวงใจว้าว21 23ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ23ล้านดวงใจว้าว ขี้มูกเกิดสวัสดีค่ะ16ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง16ล้านดวงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อเบิดเวลาทำงานแล้วเขาออกสวัสดีค่ะ15ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Love love thank you so much for watching welcome the my house Duangduean thank you love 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 14ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยวันนี้ล่ะสิได้แสน sub สิได้แสน sub กับวันนี้ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิได้โล่พี่อยู่กับแบบนี้ล่ะเป็นหวัดขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ thank you so much for watching love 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 ว้าว19ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง19ล้านดวงใจ love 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 จำไฮไลท์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 สวัสดีค่ะ 11 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง love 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 Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love love โอ้ยเป็นหวัดเป็นหวัดเป็นหวัดพี่น้องนอนดึกหลายก็ได้นอนดึกทุกวัน Are you sleeping? Are you sleeping? สวัสดีค่ะ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆนี่ FC มาให้อย่างล้นหลามเลยขอบคุณหลายๆ Thank you so much for watching love love welcome the my house Duangduean thank you ว้าว11 ล้านดวงใจพี่น้อง love love โอ้มื้อนี้ลมบนมาให้เยอะแยะเลยพี่น้องให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง thank you มื้อนี้ลมบนพัดมาจั่งใดน้อได้หลายแท้น้อมื้อนี้เนาะโอ้บ่คิดบ่ฝันว่าลมบนสิมาให้หลายปานนี้พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเปิดการมองเห็นขอบคุณหลายๆเด้อ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง love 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 ทางพี่คือมิดแต่น้อนี่เนาะทางมิดมิดจีดีแต่เนาะไปทางใดเบิดเนาะขอบคุณ6 ล้านดวงใจ7 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you for coming thank you ขอบคุณ7 ล้านดวงใจเด้อ